ยกมาตรฐานการศึกษาโรงเรียนพิชญศึกษาห้องเรียนโครงการพิเศษระดับมัธยมจังหวัดนนทบุรี งานนี้อัดแน่นจัดเต็มความรู้สำหรับน้องๆเยาวชนที่มีความฝัน เพื่อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร หรือสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ในคณะยอดนิยมเช่น แพทย์ วิศวะ เศรษฐศาสตร์ พาณิชย์นาวี เปิดโอกาสให้กับเยาวชนที่มีเป้าหมายสำหรับสมัครเข้าเรียนห้องโครงการพิเศษระดับมัธยม Gifted Cadet เอส เอ็ม อี โรงเรียนพิชญศึกษา จังหวัดนนทบุรี โดยทีมงานอาจารย์ผู้สอนระดับเกียรตินิยม ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การันตีห้องเรียนโครงการพิเศษระดับมัธยมที่มีตัวแทนเยาวชนสอบติดสถาบันแถวหน้าของประเทศไทยค่ะ
ค่ะอยากให้พูดถึงโรงเรียนพิชญศึกษาหน่อยค่ะในเรื่องของเอ่อหลักสูตรที่โรงเรียนนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ครับสำหรับหลักสูตรในโรงเรียนพิชญศึกษานะครับเราก็จะมีแบ่งเป็นห้องเราเรียกว่าห้องโครงการพิเศษนะครับซึ่งห้องโครงการพิเศษเนี่ยก็จะเป็นการเรียนในสายวิทย์คณิตนะครับเป็นการเรียนในสายวิทย์คณิตเลยแล้วก็น้องๆนะครับที่มีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะเป็นทหารเราก็ติวเน้นเข้าเป็นทหารโดยเฉพาะเลยน้องๆที่อยากจะเป็นสายแพทย์สายวิศวะก็เช่นเดียวกันสำหรับน้องๆของเรานะครับก็จะมีทั้งเป็นหลักสูตรไปกลับกับหลักสูตรประจำหลักสูตรไปกลับเนี่ยก็จะเป็นน้องๆมาเรียนตามปกติทั่วๆไปเลยคือมาตอนเช้าแล้วก็ผู้ปกครองมารับกลับตอนเย็นแต่ถ้าหลักสูตรประจำเนี่ยคือเราจะมีทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ร่วมกับโรงเรียนติวเตอร์ซึ่งคัดเด็กเข้าโรงเรียนเตรียมทหารโดยเฉพาะนะครับซึ่งเราก็จะกินนอนกันที่นั่นเลยเช้าๆก็ตื่นตามตารางเวลาไปออกกำลังกายเสร็จแล้วก็นั่งรถนะครับมาที่โรงเรียนแห่งนี้แล้วก็นั่งเรียนหนังสือจนถึงตอนเย็นมีรถรับกลับเสร็จแล้วก็ไปทำการออกกำลังกายต่อนะครับฝึกตามระเบียบวินัยทหารเลยปั้นเด็กๆเข้าสู่การเป็นทหารครับ
ในเรื่องของเอ่อครูอาจารย์ที่สอนแต่ละหลักสูตรล่ะคะ
ครับสำหรับคุณครูอาจารย์นะครับที่นี่ผมก็อยากจะนำเสนอมากๆเลยเพราะว่าคุณครูอาจารย์ของเราเนี่ยทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับโรงเรียนติวเตอร์ซึ่งได้รวบรวมคุณครูที่มีความรู้ความสามารถประสบการณ์สอนเยอะมากนะครับมีทั้งคุณครูที่จบภายในประเทศจากมหาวิทยาลัยชื่อดังจบระดับเกียรตินิยมกันทั้งนั้นเลยรวมทั้งคุณครูที่จบปริญญาเอกจากประเทศอังกฤษและก็ประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งจะเป็นคุณครูที่เข้าใจเด็กๆนะครับในการเรียนการสอนของเราเนี่ยก็จะสอนกันอย่างใกล้ชิดเพราะเด็กๆของเราเนี่ยมีจำนวนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
ค่ะในเรื่องของ e-learning เป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ e-learning นะครับน้องๆเคยกินอาหารบุฟเฟ่ต์กันเนาะ e-learning นี่เปรียบเสมือนการเรียนแบบบุฟเฟ่ต์เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีการถ่ายคลิปวิดีโอที่คุณครูสอนไว้นะครับแล้วก็อัดเป็นคลิปเลยเข้าไปอยู่ในระบบน้องๆที่มาเรียนกับเราเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านเกิดปิดเทอมนะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับก็อยากจะเข้าเรียนระบบ e-learning แค่เพียงคลิกเข้าไปเรามี username password ให้กดเข้าไปอยากจะเรียนคณิตศาสตร์ม สาม เทอมหนึ่งกดเข้าไปดูเลยอาจารย์ก็สอนนะครับพอไม่เข้าใจตรงไหนกดหยุดได้กดถอยหลังได้ก็จะมีคู่มือหนังสือให้เรียกได้ว่าเรียนแบบบุฟเฟ่ต์กินอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วมาเรียนแบบบุฟเฟ่ต์ด้วยกันนะครับ
อยากให้พูดขยายความในเรื่องของหลักสูตรที่ได้มีการ เอ็ม โอ ยู กับนักเรียนที่สามารถจะไปเรียนต่อแพทย์ที่ประเทศจีนหน่อยค่ะ
อ่าก็ทางโรงเรียนของเรานะครับก็เอ่อเล็งเห็นถึงการต่อยอดของน้องๆที่มาเรียนกับเราแล้วก็จะได้มีความรู้ความสามารถเราทำ เอ็ม โอ ยู ไว้กับทางมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนนะครับทั้งทางด้านสายแพทย์และสายวิศวะถ้าน้องๆคนไหนเรียนเก่งเนี่ยครับทางมหาวิทยาลัยที่ประเทศจีนเนี่ยก็จะเดินทางมาสัมภาษณ์น้องๆเลยแล้วก็ถ้าสัมภาษณ์ผ่านก็ได้ไปเรียนที่ประเทศจีนเลยนะครับจบแพทย์ที่จีนจบวิศวะที่จีนครับ
อืมอย่างนี้คือในส่วนของโรงเรียนนะคะเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์มือถือมีมาตรการยังไงกับน้องๆบ้างอะคะ
สำหรับเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นที่เราทราบกันว่าบางครั้งบางคราวในผู้ปกครองก็แอบกังวลเวลาน้องๆมีโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรียนในห้องเรียนอาจจะแอบดูแอบดูอะไรกันหรือเปล่าตอนเรียนไม่ต้องเป็นห่วงครับทางเราเนี่ยจะมีการเก็บโทรศัพท์มือถือก่อนเข้าเรียนนะครับแล้วก็น้องๆก็จะได้มีสมาธิตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ในช่วงเวลากลางวันแหละเราก็จะให้น้องๆเบิกโทรศัพท์มือถือไปได้แล้วก็การกินอาหารที่นี่จะเป็นระบบจ่ายตังค์โดยการสแกนอาจจะเป็นช่วงเวลาเล็กน้อยของน้องๆนะครับที่จะรีบกินข้าวก็ผมก็เข้าใจครับน้องๆก็ยังอยากจะเล่นโทรศัพท์อยู่บ้างก็จะเป็นช่วงเวลานั้นพอก่อนเรียนช่วงบ่ายก็จะเก็บโทรศัพท์อีกหนึ่งรอบนะครับแต่เราจะไม่ให้น้องๆขาดจากเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าในโรงเรียนเนี่ยในห้องเรียนก็จะมีจอทีวีขนาดใหญ่นะครับช่วงพักเบรกเนี่ยน้องๆก็สามารถประชาธิปไตยกันได้ว่าอยากดู YouTube ช่องอะไรอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติมเช่นเดียวกันครับ
แล้วในส่วนของการพาน้องๆไปศึกษาดูงานที่ด้านนอกค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
การศึกษาดูงานเราก็เน้นเข้าสายแพทย์สายวิศวะและมีเป็นนักบินด้วยนะครับเราก็เคยพาไปดูงานที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับแล้วก็พาไปดูงานที่โรงเรียนการบินมีรางวัลให้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ตอบคำถามได้ได้ขึ้นบินจริงกับครูการบินที่โรงเรียนการบินด้วยครับ
ค่ะในเรื่องเอ่อความสำคัญในเรื่องของการเอ่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นหลายๆโรงเรียนอาจจะไม่มีหลักสูตรนี้เห็นว่าที่นี่มีเรื่องของการอบรมในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ครับก็เราจะมีการเชิญวิทยากรจากภายนอกนะครับจากโรงพยาบาลหน่วยแพทย์ฉุกเฉินนะครับมาสอนน้องๆทำ ซี พี อาร์ แล้วก็ใช้เครื่อง เอ อี ดี สำหรับน้องๆที่อาจจะเป็นชั้นม หนึ่งได้รับการอบรมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปถึงขั้นให้เน้นทำ ซี พี อาร์ เป็นเพราะน้องเขาตัวยังเล็กเนาะแต่ให้น้องเขารู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์น้องเขาต้องโทรหนึ่งหกหกเก้าหรือตามผมซึ่งเป็นคุณครูที่ได้รับการอบรมแล้วเนี่ยให้ไปช่วยทำ ซี พี อาร์ เด็กๆครับสำหรับเด็กม หก ผมก็จะสอนให้เขาทำเป็นด้วยเพราะว่าเขามีกำลังที่มากพอแล้วนะครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของการเสริมศักยภาพในแต่ละด้านของแต่เด็กๆเด็กๆแต่ละคนก็สำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วการปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักความถนัดของตัวเองก็สำคัญตั้งแต่ในช่วงมัธยมต้นเลยที่นี่มีการเอ่อเสริมศักยภาพในด้านไหนให้เด็กๆได้เรียนรู้ในถึงสิ่งที่ตัวเองชอบบ้างไหมคะ
ก็สำหรับเสริมศักยภาพนะครับมีอันนึงก่อนเลยคือเราจะเสริมศักยภาพด้านดนตรีเพราะว่าเราไม่อยากให้น้องๆเนี่ยเครียดเกินไปจากการเรียนนะครับสำหรับคุณครูของเราเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าของเราที่นี่เองท่านจบจาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านเป็นระดับ conductor เลยนะครับก็จะมาสอนดนตรีน้องๆโดยสามารถฟอร์มเป็นวงได้เป็นวงเลยนะครับคือเต็มวงเลยทั้งนักร้องนำทั้งเบสทั้งกีตาร์กลองหรือว่าอิเล็กโทนนะครับเช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งวิชารับผิดชอบโดยผมเองครับผมก็เติบโตมาจนถึงตอนนี้บางทีผู้ใหญ่แบบเราเนี่ยเคยชอบมีคำพูดกันว่าทำไมวิชานี้เราไม่ได้เรียนสมัยเป็นนักเรียนเนาะผมก็เอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเหล่านั้นเนี่ยมาสอนอย่างเช่นตอนนี้บางทีผมก็บอกว่าน้องๆอยากเป็นอะไรน้องๆบอกว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ผมก็จะมาสอนเลยว่าการจะทำยูทูบเบอร์ให้ได้เงิน จะต้องทำอย่างไรจะต้องมีกี่คลิปกี่รีวิวจะต้องทำไมจะต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรแบบนี้สอนให้น้องๆเขาได้รู้จักว่างานบางงานมันไม่ใช่เห็นอินฟลูเอนเซอร์ทำกันมาเหมือนจะได้กันง่ายๆจริงๆมันไม่ใช่ง่ายเรื่องการคิดภาษีของอินฟลูเอนเซอร์เหล่านี้ผมก็สอนด้วยเช่นเดียวกันหรือถ้าท่านผู้ปกครองอยากให้สอนหัวข้ออะไรบอกผมได้ครับผมจะไปเอาข้อมูลเหล่านั้นมาสอนน้องๆในคาบเป็นคาบเรียกว่าเสริมศักยภาพครับ
อย่างนี้คือผู้ปกครองไม่ต้องแบบว่ากังวลว่าน้องๆจะเรียนจนเครียดซะจนเกินไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็มีอะไรก็ส่งบอกผมได้นะถ้าน้องๆเข้ามาเรียนกับผมเนี่ยผมจะสอนในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้สอนนะบอกผมได้เลยผมจะมาสอนลูกๆของท่านครับ
อย่างหลายๆคนเขาก็บอกว่าโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองที่นี่ก็คือเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองของนักเรียนทุกคนที่มาอยู่ที่นี่พ่อบอกว่าพ่อแม่ไว้วางใจให้มาที่นี่ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสภาพแวดล้อมเอ่ออากาศในเรื่องของความปลอดภัยต่างๆกล้องวงจรปิด สิ่งอำนวยความสะดวกที่นี่ก็คือครบครัน
ใช่ครับเพราะว่าเราจะมีกล้องวงจรปิดทั้งภายในห้องเรียนนะครับหน้าห้องเรียนแล้วก็ทุกๆอาณาบริเวณของโรงเรียนเลยเกิดมีเหตุการณ์อะไรขึ้นก็เราสามารถดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังได้เช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้ประเทศไทยอากาศก็จะไม่ค่อยดีอยู่ตลอดเวลาภายในห้องเรียนของเรานอกจากมีเครื่องปรับอากาศแล้วเราก็ยังคงมีเครื่องฟอกอากาศด้วยฟอก
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ตลอดนะครับหรือช่วงไหนก็ตามนะครับที่มีไวรัสระบาดไวรัสโควิดหรือว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่เราก็จะมีการเช็ดล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาเครื่องเดียวกันนี่แหละมาอบโอโซนให้น้องๆด้วยครับ
ค่ะ อยากให้อีกท่านเสริมหน่อยค่ะในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยการให้คำปรึกษากับนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะเห็นว่าจริงๆแล้วที่เนี้ยคือเหมือนเป็นกันเองคุณครูให้ความเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกับนักเรียนซะมากกว่าเป็นคุณครูกับนักเรียน ค่ะ
อ่าก็ในส่วนของ ความเป็น อ่าผมคิดว่า ถ้าเรามีแกประหว่างครูกับนักเรียนจะมีโอกาสที่เด็กจะไม่เข้าหาเราเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากด้วยช่วงอายุ คนถ้าเราเข้าหาแบบ พี่แบบน้องจะทำให้เรารู้ว่า เด็กๆคนเนี้ย เขารู้สึกยังไง อยากเรียนอะไร แล้วก็ส่วนใหญ่น้องที่เข้ามาก็จะมาหาเราเอง ซะมากกว่าครับผม
จริงๆแล้วอันนี้ดูแลในส่วนของอะไรบ้างคะ
เอ่อส่วนใหญ่ผมจะดูแลในส่วนของห้องกลุ่มย่อยครับผม ก็ห้องกลุ่มย่อยเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับนักเรียนที่ อ่าเรียนในห้องตามไม่ทันเพื่อนครับแล้วก็ ในส่วนของ ห้องพักครูอ่าห้องพักครูเนี่ยก็จะมีเด็กๆสามารถเข้ามา นั่งกันได้อ่าก็คือเราก็จะอยู่ในห้องเนาะแล้วเราก็ เราถ้าเราอยู่น้องมาถามเราก็สอน
อืม
อ่าสำหรับเด็กที่ตั้งใจจะอ่านหนังสือครับผม
จริงๆแล้วในเรื่องของห้องกลุ่มย่อยก็คือเป็นของนักเรียนที่อาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนตรงจุดเนี้ยพอมีห้องกลุ่มย่อยขึ้นมาข้อดีของการมีห้องเนี้ยคืออะไรคะ
ข้อดีของการมีห้องนี้คือความเร็วในการสอนจะแตกต่างจากห้องหลักเพราะว่าห้องหลักเนี่ยเขาจะตามคนส่วนมากใช่ไหมครับกลุ่มย่อยเนี่ยคือคัดมาแล้วว่า กลุ่มเนี้ยเรียนช้า เราก็จะสอน speed ที่ช้าพอๆกัน กับนักเรียนทุกคนครับผม
คือทำให้สามารถที่เข้าเข้าใจเนื้อหาหลักสูตรง่ายมากขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะแล้วในเรื่องของห้องพักครูล่ะคะปกติเนี่ยในช่วงกลางวันเนี่ยมีเด็กเข้าไปหาเยอะไหม
ก็ส่วนใหญ่จะมีเด็กที่เข้าไปนั่งทำข้อสอบ
ค่ะ
กันเยอะครับผมแล้วก็ถ้าข้อไหนน้องไม่เข้าใจสงสัยเขาก็จะไป เดินไปหาครูที่สอนวิชานั้นๆครับผมแล้วก็สอนเราก็จะสอนน้องให้
เห็นว่ามีเอ่อเป็นชื่อโครงการแบบทำขึ้นมาเป็นจริงจังเป็นรูปธรรมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อยากให้พูดถึงชื่อโครงการนี้หน่อยค่ะ
ก็สำหรับชื่อโครงการก็จะเป็นโครงการเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับก็คือตามที่บอกเลยครับถ้าน้องๆคนไหนเรียนอ่อนหรือเรียนไม่ทันเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ทิ้งเขาไว้จะดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากฝากอะไรถึงเอ่อบรรดาผู้ปกครองที่อยากจะส่งลูกหลานนะคะมาศึกษาต่อที่นี่บ้างไหมคะ
ครับก็ฝากถึงผู้ปกครองกับน้องๆนะครับก็ที่โรงเรียนพิชญศึกษาห้องโครงการพิเศษเราพิเศษในส่วนของคุณครูอาจารย์เราพิเศษในส่วนของการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นจะมีการสื่อสารระหว่างทีมงานครูอาจารย์กับผู้ปกครองทุกท่านอยู่แล้วเพราะว่าเรามีสัดส่วนของคุณครูต่อนักเรียนเนี่ยที่เป็นสัดส่วนที่ดีมากๆนะครับก็สำหรับใครที่มีความใฝ่ฝันนะครับอยากจะเข้าเป็นนักเรียนทหารตำรวจนะครับแล้วก็สายแพทย์สายวิศวะก็อยากให้มองดูห้องของเรานะครับอย่าลืมที่จะมาติดตาม Follow ได้ตาม เฟซบุ๊กเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดอยู่ทางขึ้นหน้าจอด้านล่างนะครับหรือสามารถโทรศัพท์มาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ครับขอเรียนเชิญมาเรียนด้วยกันเรียนกันแบบนี้พี่เคนนะครับเรียกพี่กับน้องเลยนะครับบางทีผมก็มีอายุแล้วผมก็ดีใจนะครับน้องๆมาเรียกผมว่าพี่อ่าผมก็เรียกน้องๆด้วยนะครับก็เรียนแบบกันเองแต่เนื้อหาวิชาอัดแน่นครบถ้วนครับ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยืนสักครู่นะ
ครับ